ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ วิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับในลำดับแรกจะขอเรียนเชิญ คณะจากขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์ครับโดยท่านหัวหน้าขนส่ง เข้าถวายภัตตาหารเพลครับ ท่านสุเทพ กุมุทนะครับขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์และคณะเข้าถวายภัตตาหารเพล ครับผมคณะที่สองโดยสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดบุรีรัมย์โดยท่านผอ.พิชชาวรินทร์ชนะคุ้มนะครับและคณะ คณะที่สามซึ่งท่านอนุโมทนา บุญนะครับคณะเข้าถวายโดยท่านนายกจงดีพ่อค้า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะแกซำ ก็มีคุณครูนะครับผู้ร่วมทำบุญทุกวันนะครับเจอกันทุกวันอนุโมทนาบุญ
ริวหาปุราปาริปุเรนติสาครั เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา
โน ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลั
ภ
ง
วะตุส
สังฆังนะมามิ นะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเข้าถวายพระอาหารที่โต๊ะเลยครับ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดบุรีรัมย์โดยท่านผอ.พิชาวรินทร์ชนะคุ้ม และสามองค์การบริหารส่วนตำบลสะแกซำโดยท่านนายกทวีพ่อค้านะครับขอมาอนุโมทนาบุญกับทั้งสามคณะไว้ในโอกาสนี้ครับ